ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมช่องเดิมครับ SAKA ครับทุกคน ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกม FreeFire กันเหมือนเดิมนะ ยังไม่ไปไหน <laughs> ก็ทุกคนอาจจะรอดูคอนเทนต์ Minecraft นะ แต่ว่าอดใจรออีกสักครู่นะทุกคนอีกสักพักนะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาลงแน่นอนนะคลิป Minecraft นะ ก็รอดูกันได้เลยนะทุกคน อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่เนาะก็ใช้เวลานานหน่อย อันนี้ผมก็เลยลองเป็น FreeFire นะ วันนี้ผมจะมาบอกตั้งค่านะทุกคน ตั้งค่าปุ่มของคีย์บอร์ดเมาส์นะ แล้วก็ตั้งค่าไว้ในเกมนี้นิดหน่อยๆ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูในของโหมด 4v4 Rank นะ ไปดูกันว่าปุ่มที่ผมเล่นมันจะดียังไง แล้วก็อธิบายคร่าวๆด้วยว่ามีผลดีผลเสียยังไงนะ ก็ไปดูกันเลยครับทุกคน Let's go ทุกคนเปิดไมค์ด้วย เดี๋ยวผมขออันนี้ไปนึงนะ โอเค เราขอปิดไมค์นะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเสียงรบกวน ส่วนพวกปุ่มอะไรประมาณนี้เดี๋ยวอธิบายไปคร่าวๆไปแหละ คุยเล่นกันไปแล้วก็เนี่ยเขาหัวเม็ดหนึ่งวะ เพื่อนดองไปแล้วตัวหนึ่งโอ้เพื่อนตายตรงเนี้ยเพราะผมพลาดเลย ปุ่มที่ผมตั้งเอาไว้นะของคีย์บอร์ด เดี๋ยวจะบอกไปเลยแล้วกันนะ ปุ่ม macro ครับลูกค้า <laughs> ปุ่ม macro ครับ นี่คือปุ่ม macro นะทาง macro ท่าเต้น ที่ผมตั้งเอาไว้เป็น F1 นะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเมาส์จะเป็นปุ่ม Shift Lock เอาไว้แบบว่าแก้เมาส์หลอน รีเมาส์โอ้ยเกือบตายล้างไม่ขึ้นนี่แหละผมจะเจอปัญหาไปเนี่ยอันนี้คือข้อเสียเลยนะว่าแบบเต็มปากแบบโอ้เพื่อนตายมันอยู่หน้าผมหลังผมวะ ไปเก็บเอ็ดไปคนดู นี่แหละก็ประมาณเนี้ยอันนี้ก็ จะเป็นข้อดีไหมไม่นับนะคนดูอันนี้ฟุกอันนี้ฟุก <laughs> ฟุกล้วนๆนะคนดูไม่ใช่ข้อดีอะไรเลย ไม่สไนวะ อยู่บนหัวผมเนี่ย อัดตัวเลยอัดตัวชัวร์กว่าคนดู ตามจริงนะเอาจริงนะแบบว่า ผมเล่นมาผมไม่ค่อยดึงเลยนะผมไม่ค่อยลากไม่รู้ดิแบบ มือมันนิ่งอะมือมันตาย <laughs> มือตายเป็นไงวะ แล้วก็ตามนั้นนะผมลากไม่ค่อยขึ้นว่ะ มันจะฟุกอะ ผมพยายามนะแต่ถ้าเล่นหนึ่งหนึ่งอะแบบว่าก็พอเล่นได้อยู่ โดนบ้างไม่โดนบ้างเป็นเรื่องธรรมดา คลิปนี้เหมือนผมมาบ่นมากกว่า มาให้เพื่อนแล้วนะ เพื่อนจะได้รู้ว่าตรงไหน แต่ตรงเพื่อนอะเยอะ ช่วยเพื่อนกัน เฮ้ยบ้านเหลือง เฮ้ยยิงไม่โดน <laughs> วืดเฉย เฮ้ยเย่ก็ชนะแหละ ไปเดี๋ยวตัดภาพไปดู กันในไทยเกมนะว่า ในโซนว่าผมจะเปิดตั้งค่าปุ่มเป็นยังไงไปดูกัน โอเคมาเราก็อยู่ในโซนละ เราเข้ามาอยู่ในโซนแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะมาเปิดตั้งค่าให้ดูแล้วสักครู่ไปหนึ่ง นี่เลยคนดูปุ่มประมาณนี้นะ ปุ่ม M ผมจะเอาตั้งไว้เป็นเปิดปิดแมปนะ F3 อันนี้คือเปิดไมค์ แล้วส่วน F1 ที่ผมบอกเอาไว้นะจะเป็นมาโครเปิดท่าเต้น อันนี้ต้องมาเปิดในตั้งค่าของ อะไรวะ ของอันนี้ อะไรวะอันนี้นี่ต้องใช้อันนี้นะ แล้วก็ปรับค่าไว้ให้มันแบบว่า ต่ำสุดๆอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตั้งค่าให้ดูนี่ผมเปิดไว้เลยประมาณนี้ เราจะได้กดรัวๆเป็นมาโครนะ ชิปอันนี้เป็นปุ่มวิ่งครับคุณดูทีเป็นพันยา แล้วก็อันนี้คือปุ่มอะไรวะ ผมตั้งไว้ปุ่มผมก็จำไม่ได้นะ ตั้งไว้อะไรปุ่มอ๋อตั้งไว้นี่ <laughs> ลืม mark ให้เพื่อนนะ เป็นปุ่ม mark ของ V อันนี้ผมตั้งไว้เป็นของปุ่มของกระเป๋านะ แล้วก็พอว่าตั้งเป็นปุ่มนี้เพราะว่า จะได้ไอ้นี่แบบว่าเนี่ยแบบ กดซื้อของอะไรอย่างเงี้ยจะได้ ไม่ต้องกด หลายที ส่วน G อันนี้เป็นปุ่มชุบครับ แล้วก็ E เป็นตั้ง ice wall ว่าถนัดตั้ง ice wall Q ก็จะเป็นสับปืน ทีนี้ก็ประมาณนี้มันก็เป็นพวกปุ่ม basic อะแล้วก็ปุ่ม F2 อันนี้เอาไว้เป็น ของปืนอะไรวะที่มันปรับ2โหมดได้อะ เนี่ยไปเนี่ยปุ่มเลข4เป็น skill เนี่ยหน้าเมาส์ตัวเนี้ยผมเอาวางไว้บนนี้เลย ว่ามันจะได้ลากง่ายๆ มาไปดูตั้งค่าภายในเกมกันดีกว่า ตั้งค่าภายในเกมผมปรับเอาไว้200หมดเลยนะ เพราะว่าโคตรลื่นอะ โคตรลื่น ลื่นมาก แบบฟึดๆอะ โคตรเร็ว สไน150อย่างเดียวเลย แค่สไน ส่วนมุมมองอิสระไม่ต้องปรับนะ ส่วนพวกนี้ไม่ค่อยได้ปรับไม่เปิดอะไรมากดู ปุ่มก็ด้วยนะ ปุ่มผมเป็นปุ่มตั้งค่าเบสิกเลย ขยับแค่ยาแล้วก็ ไอวอล ที่เหลือผมปรับจางหมด ถ้าปุ่มผมไม่มีอะไรอะ ไม่ได้อะไรมาก ส่วนเรื่องพวกยิงหัวได้ไหม ยิงได้นะ ยิงได้ปกติเลย DPI เริ่มของ ตัวโทรศัพท์ผมจำไม่ได้น่าจะ360มั้ง แต่ว่า DPI เมาส์อยู่ที่10,000กว่าคนเดียว ปรับไม่ได้ด้วยนะ DPI เมาส์10,000กว่า ลากโดนบ้างไม่โดนบ้างขึ้นอยู่กับฝีมืออะดู เนี่ยประมาณเนี้ย ยิงโดนบ้างไม่โดนบ้าง ต้องแบบว่าใช้เวลาฝึกสักหน่อย แล้วก็ขึ้นอยู่ที่ฝีมือแล้วก็ ความชินความถนัดด้วย ก็ไม่โดนแหละ ก็ทุกคนลองพิจารณาดูนะ ส่วนเรื่อง อุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีละกันนะ รอดูก่อนเลย คนดู รอดูอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เพราะว่า อุปกรณ์ผมค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย นะ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากก็ ไว้เจอกันครับทุกคนในคลิปหน้า ส่วนเรื่องอุปกรณ์จากที่ผมว่านะ คลิปหน้าครับผม ไว้เจอกันครับ See you goodbye.